เจ้าหน้าที่ยูเนสโกลงพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับประเมินซ้ำอุทยานธรณีโลกพิจารณาต่ออายุการรับรองอีก สี่ ปีนะครับเน้นเจาะลึกความยั่งยืนของชุมชนการศึกษาและอัตลักษณ์ท้องถิ่นครับ นิทรรศการการเรียนการสอนของโรงเรียนในเครือข่ายอุทยานธรณีโลกในจังหวัดสตูลรวม เก้า แห่งครับที่เชื่อมโยงกับการบริหารจัดการอุทยานธรณีโลกสตูลถูกนำมาจัดแสดงภายในโรงเรียนกำแพงวิทยาเพื่อให้คณะผู้ประเมินจากองค์การยูเนสโกซึ่งนำโดยศาสตราจารย์เมกาฟาติมะโรซานาจากประเทศอินโดนีเซียและนายเฟอร์รันคริเมนคอสตาจากสเปนได้รับชมระหว่างการเดินทางลงพื้นที่ประเมินการบริหารจัดการแหล่งอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับท่ามกลางความร่วมมือของชุมชนและภาคส่วนต่างๆนอกจากนี้ยังมีการบรรยายและสาธิตการทำผ้าบาติกของวิสาหกิจชุมชนปัญญาบาติกอำเภอละงูครับตัวอย่างของ Geopark Products ที่เติบโตจากร้านค้าท้องถิ่นเล็กๆสู่ศูนย์เรียนรู้ระดับประเทศมีการใช้ลวดลายแหล่งหินฟอสซิลและอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาออกแบบลายผ้าด้วยนะครับการลงพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะสำรวจและบันทึกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินต่ออายุการรับรองให้อุทยานธรณีสตูลเป็นแหล่งธรณีโลกอีก สี่ ปีข้างหน้าครับโดยเน้นการบริหารจัดการที่มีส่วนร่วมของชุมชนเป็นหลักครับ
So uh, our aim visiting the Satun UNESCO Global Geopark is to uh, uh, come here and evaluate or see which has been the, the progress since the last revalidation and take note of what we see and then do a report that will be then sent to the UNESCO Geoparks Council that will uh, also evaluate it and will do a final decision on whatever the Geopark can revalidate for the next uh, four years.
Mentioned before, that's main focus of our visit here, just to see uh, really what you have done regarding the recommendation the from, from previous uh, revalidation, especially like the connection between geology and the culture or the nature, and also the people living here, and what the main infrastructure you have done uh, according to the previous revalidation. That what we saw uh, along with these four days, so we have many development have been done uh, for all of you here to uh, fulfill all the recommendation from uh, this uh, previous recommendation here, what we are going to see.
สำหรับอุทยานธรณีโลกสตูลครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบสอง แหล่งธรณีครับกระจายใน สาม อำเภอหลักก็คือประกอบด้วยทุ่งหว้ามะนังและละงู เป็นแหล่งฟอสซิลเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ราว ห้าร้อย ล้านปีครับได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีโลกจากยูเนสโกครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หากสามารถต่ออายุการรับรองต่อไปได้ก็จะเป็นการเสริมความมั่นคงให้กับจังหวัดสตูลในเวทีโลกแล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยครับ